สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี
สวัสดีครั
สวัสดีคร
ค่ะคุณ
บั poomalone และคุณ
บ
และ
คิริน
เอ welcome back ค่ะอ่ะ
ยังไงวันนี้ยังไง
วันนี้เราจะกลับมาที่น้องๆวง
โฟอี
แสดงเรากลับมาในคลิปไหน
ก็มีคนแบบว่าแฟนช่องเนาะขอเข้ามาเหมือนเดิมแหละ เบื้องหลัง Summer Video ของน้องๆ
อืม
แล้วเหมือนเขาจะมีกิจกรรมกันด้วยในนั้นเออแล้วทุกคนเขาก็เลยบอกว่า
อืม
เฮ้ยต้องดูนะเนี่ยเพราะเหมือนมันแบบมันก็มีความตลกปกฮาอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวไม่เออไม่ใช่ตลกปกฮาบอกว่าเขามาขายสวยแหละ
บะ
แต่แบบ
เออ
เออ แต่ดันมีขำบ้าง
เราอยากดูอะไรแบบนี้
ใช่ แล้วก็พวกเราก็คิดถึงน้องๆมากเลย เพราะว่าไม่ได้แบบไม่ได้ทำคลิปน้องเลย
ใช่ ใช่
ดีใจด้วยที่น้องๆหายหายดีกลับบ้านกันหมด
วันนี้เป็นวันนี้เป็นเบื้องหลังเพลง
เป็นเบื้องหลังเพลง No One นะ แล้วก็เหมือนเขาถ่ายพร้อมๆกันกับวัดประหลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าสังเกต เอ็ม วี ก็จะเห็นว่ามันเป็น เอ็ม วี แบบ
location เดียวกัน
ใช
โลกใช่่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ให้หายคิดถึง
ไปดูกันเลย
วันนี้เรามาถ่าย
ปัง
อุ้ยอาอาย
live session ของเพลง No One นะคะทุกคน
อ่า
สวยเนาะ
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่รักดอกลาลา
เนาะ
ลาลากุลครับผม
กูนค่ะ Wanna be on top อยากเล่นอยาก
เอ อ
อันนี้ไฮไลท์เหรอให้ดูไฮ
เล่น คือแบบว่า
ไฮไลท์ก่อน
ไลท์ก่อน
ไฮไลท์ไฮไลท์
อุ้ย
เอ้ย
concentrate ค่ะ concentrate
ที่ไหนอะทำไมสวยจัง
ที่ละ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 นั่นไง
สวยเนาะ
เป็นที่ดอกไม้
มันคือจังหวัดอะไรอ่ะ
ใจเย็นๆมีอะไรค่อยคุย
จังหวัด
จังหวัดอะไร
กันใจเย็นๆ
กรุงเทพครับ
อยากไป
กรุงเทพเหรอ
ใช่ครับ จังหวัดกรุงเทพใช่บอกใช่สิ
ไปไหม
ใช่นี่ไง มันจะเป็นแบบ สวนแบบ
One Day with โฟร์ อีฟ
ทำไว้เลย
เธอเคยไปยัง
ยังไม่เคยแต่เคยเห็น
ไปไหมไปไหม
แล้วเขาจัดไว้อย่างนี้เลยไหมอ่ะ
ใช่ใช่แต่เป็นน้องใบไม้
ไปตามไปตามรอย 4EVE กันไหม
เออไปตามรอยโฟร์
ปลอมนะ
เออเออเออ
อีฟ
ได้
ไม่ได้ติ่งเท่าไหร่นะ อุ๊ย
ไปถ่าย vlog
ทุกคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ น้องๆมา
สวัสดีค่ะทุกคนอาอายนะคะ
อ่ะ
ก็วันนี้เรามาถ่าย live session ของเพลง No One นะคะทุกคน
น้องอ่ะก็คือผ่องตลอด
ก็คือถ่าย outdoor ตอนนี้เราแบบนั่งรถตู้กันมาไกลมากหนูหลับไปแบบหลับไปนานอยู่พอสมควรเกือบหนึ่งชั่วโมงได้ไหมอะน่าจะถึงนะ
จำได้ว่ากรุงเทพนะ
คือจะบอกว่า
หรือหรือนครปฐมหรือ
อาอายหลับอะอาอายหลับสวยมาก
อืมอืมอืมแต่ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพ
นี่หันไปมองตอนอาอายหลับอยู่อายคือแบบ อย่างเงี้ย แล้วคือแบบ
นั่งข้างๆนั่งข้างๆ
คนนั่งข้างๆ
นี่อยู่ข้างๆ เอออายคือแบบหลับเจ้าหญิงมากในขณะที่คนอื่นคือแบบ
หลับเจ้าหญิงวะ
<laughs>
live session เพลงนี้นะคะ เรามาถ่ายกันแบบไกลมากๆถ่าย outdoor ครั้งแรกเพราะว่าปกติเราจะถ่ายกันแบบ cover อย่างเช่นวันไกลตื้นแบกไม่ไหวอะไรเงี้ยเราก็จะถ่ายกันที่สตูดิโอของ Workpoint นะ
อ่า ในสตูเหรอ เนี่ยจริงๆอยากให้คุณภูมิดูพวกนี้ด้วยอ่ะ
ดูดูหมดแล้ว
คะ แต่วันนี้คือเรามาแปลกค่ะ แล้วก็มีหน้าผมใหม่ชุดใหม่ วาซันเดย์
ซันเดย์
วันซันเดย์
สวัสดีครับ ร้อนมากเลยค่ะวันนี้เห็นอะไรใหม่ๆไหมวันนี้หนูตัดผม
นี่ ตาออม ตาออมไม่ได้เป็นสีผมแล้วนะ
เออเออเออ
ด้วย พี่หนูจะเมา
ผมเจอลินน่ารัก
โจลีน
เจอลีน
ว้ายเดี๋ยวอะไร
หนูนั่งข้างพัด
อะไรยังอ่ะ
แล้วแบบว่าหนูก็
คิดถึงจัง
นอนแล้วก็สะ
เวลเวล
สลืมสลืมสลือตื่นขึ้นมา เห็นพัดอยู่
<laughs>
<laughs>
หนูคว้าแหละโทรศัพท์
มันเป็นการมาแกล้งกันเนาะ
แต่ว่ายังไม่ทันถ่ายยังขำก่อนหันไปเมาส์กับตาออมตาออมนั่งอยู่กับพี่ไม้ด้านหลังหันไปไปเมาส์กับตาออมพี่ไม้อยู่
เออ
<laughs>
ขำไม่หยุดเลย
แกล้งกันอ่ะ
เออน้องฝ้าย
น้องฝ้ายก็สวยนะสวย
ไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ
สวยสวย
พ่องอยู่นะ
รอดูค่ะ no one ไม่มีใครเลย
ทุกคนเป็นผู้หญิงหมดเลยเนาะดูแบบ character แบบเป็นผู้หญิงหวาน
เป็นผู้หญิงผู้หญิงเออ
ลองไปตามหาดูนะคะว่าต้นไม้ต้นไหนเป็นคนร้องเพลงนะคะเพราะตอนนี้ในเฟรมจะไม่มีใครแล้วใช่ไหมพี่ไม้
โอ้ น้องโจโอ้ ไป
ใครใส่กางเกงอ่ะ
no อ่ะ
ฝ้าย
น้องฝ้ายปะอืม
ไม่ใช่น้องพันช์
พัน
ฝ้ายพันปะ
สวยมากแล้วทำไมฮันหน้าไม่ออกหมดเลยอ่ะ
สวยเนาะจิกดี เดี๋ยวมาโอ้โห
เดี๋ยวดีเดี๋ยวดีของดีไงของดี
เพลงนี้เสร็จแล้ว
อ๋อถ่ายเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ใช่มันเป็น live section
ไปบินกลับบ้านขึ้นสวรรค์
<laughs> เออ
เสร็จแล้วเหรออ๋อ
ตอนนี้เพลงโนวันเสร็จแล้วนะคะเหลือเซตเพลงวัดปะไหลเพลงหนึ่งที่ต้องไป
อ่า
ใช่ถ่ายที่เดียวกัน
ใช่ค่ะ
ไม่ทำแบบนี้อ่ะหนูต้องไปเปลี่ยนชุด
เขามีสามคนถ่ายวัดประหลาดเนาะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
เออ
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 รักเรารักอะไรไปเถอะไปกินข้าว
<laughs> รับบทหิวหนึ่ง
<laughs> อุ้ย เมโลดี้ขึ้นแล้วแบบ
สวยเนาะน่าไป
เธอไปเหอะ
เนาะ
เจอเลย Walk ตามรอยโฟอีฟ
สวัสดีค่ะทุกคน
ตามรอย 4EVE
และนี่ก็คือ
ก็ One Day with four E
อ่า
ชอบเสียงนี้มากเลยฟออี
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่รักดอกลาลากูนค่ะ
ลาลากุล
อื
มันจะเป็นเหมือนแบบว่า
ม
พยายามจะดูว่า
อยู่ไหนวะ
นิทรรศการดอกไม้ใช่เป็นสถานที่เอา
ที่ไหน
ใคร
ไว้
<laughs> จริง
รู้ใครรู้เมนใต้ล่างเลยนะครับเดี๋ยวเราไป
สวยมากๆเลย คือตรงโซนถ่ายรูปนะคะ ก็คือจะมีทั้งตรงนี้ที่แบบว่าน่าชิลๆ
ใช่
อ๋อเป็นน้องบอกไม้ปลอม
ได้แล้วก็จะมีข้างในทางเข้าเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวเราจะพาเข้าไป
ใช่
อ่
เธอพลาดได้ไงเธอ
นะคะใช่
า
ไม่เคยไปได้ไงวะ
ปกติแล้วอ่ะ
มันไกลแล้วตอนเมื่อก่อนอ่ะมัน
เสียค่าเข้านะเมื่อกี้เราก็ซื้อบัตรมา
เมื่อก่อนมันเปิดใหม่ใช่ป่ะแล้วแบบคนมัน
คนเยอะ
แต่ว่าบัตรอะสามารถเอาไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้
เยอะมากแต่ตอนนี้มันช่วงโควิดไง
คุ้มมากๆ ค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะ
อืมน้องๆก็มาแบบ present ให้กลุ่ม
นี่
ไปโรงพยาบาลไหม
อันนี้จะเป็นที่นั่ง นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นตรงข้ามร้านอาหารจะเป็นแบบนี้
เออ
เป็นเหมือนแบบที่เอาไว้นั่งดินเนอร์ตอนเย็นได้อะไรอย่างเงี้ยแบบชิลๆ
โอ้ย ดูบรรยากาศดีอ่ะ
คือเหมือนเขามีโซนร้านอาหารไว้สำหรับใครที่แบบว่ามาตอนกลางวันแล้วแบบแดดร้อนๆเราอยากนั่งพักอะไรอย่างเงี้ยรอจนเย็นซื้อเครื่องดื่มซื้ออาหารมา
อ่าน้องตาออมขายเก่งมากลูกเลิศ
รับประทานใช่
เออขายเก่ง
สวยอีกแบบ ชอบ
ขายเป็น
แต่นางเป็น
ชอบมากเลย
ธรรมชาติมาก
คนพูด ใช่พูดแบบพูด
พูดเก่ง
ทุกคน
ลื่น
พอมันมีสถานที่ถ่ายรูปแล้วเนี่ย
อ่า
อืม
มันทำให้หนูนึกถึงรายการรายการหนึ่งที่เขาจะมีการแข่งขัน
อ่า
เผยเที่ยว
ถ่ายรูปกัน
อ่ารู้แล้ว
ไทย
Wanna be on
เออ
ใช่ อยากเล่นอยากเล่น
เอาว่าเอาว่า
ได้ เราต้องไปชวนน้องๆกันตอนนี้น้องๆแต่งตัวอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถ้างั้นได้งั้นระหว่างที่คนหนึ่งถ่ายต้องมีแบบพวกที่เหลือขี้แซวเป็น
พี่แซว
ที่แซว รับบทที่แซวหนึ่ง
เออที่แซวได้หมดแล้วแต่เลย
แต่ถ้าแต่ถ้าเธอเที่ยวไทยคือด่านะ
คือเราต้องแข่งกันถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่
บอกเลยนะ
อุ้ย 4EVE เขาฟอร์มเขาฟอร์มอยู่แล้วเรื่องถ่ายรูป
เซียน เซียน
อ่
เอ
โอ้ย
า
ย
อุ้ยน้องไม้ นุ่นนุ่น spoil น้องแฮนนาแล้วนะ
อุ้ย เออเออมาละมาละ
พันเดี๋ยวพันรู้ไหมว่าวันนี้พี่ๆเขาจะต้องมีแข่งถ่ายรูปกัน
รู้แล้วเพิ่งรู้เมื่อกี้เลย แล้วก็แบบอยากเล่นมาก
ก็เดี๋ยวพันจะต้องไปงานต่อใช่ไหมงั้น
ใช่
พี่อยากให้พันถ่ายก่อนเลย
คนแรกเลยเหรอ
โอ้ยพันมีงานเข้าเหรอ
ถ่ายตรงไหนถ่าย
พันงาน
เข้า
ถ่ายตรงไหน
เขาเป็นแบบดาว TikTok เลย
น้องไม้น้องไม้เป็นผมทรงที่ไปถ่ายอะไรกับปิง
เออใช่
ตั้งแต่ตอนที่เข้ามาแล้วแบบเฮ้ยมัน
ตัดเอง
เออเขาตัดเขาตัดที่กอง
ก็
แต่ที่กองกองตะกั่ว
ชอบป่าไผ่นี้จังเลยสวย
นี่ถึงแล้วที่พันอยาก
อุ้ย
อันนี้เกาหลีมากเลยอ่ะ
เกาหลีมาก เป็นการขายเพลงด้วยหนึ่งกลุ่ม
จริง
อันนี้ก็ได้
จะกะหะจะกะหะ
นี่ค่ะ นี่อันนี้คือรูปพันเลือก
อ่า
อุ้ย
กับสีขาว
เฮ้ยตากล้องเลิศ
พี่ๆ
เดี๋ยวให้ชะนีรามทำท่าน้องพันเลย
กำลังใจให้
เออแล้วเราก็ทำท่าทุกคน
ชนะเลิศแล้วไปก็เดี๋ยวพันต้องไปทำงานต่อแล้วนะคะบ๊ายบายทุกคนไป
อ่าเขารีบเขาเลยไปก่อน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปถ่าย Wanna Be on Top
ยินดีด้วยน้องๆหายป่วยแล้ว
เหมือนจะเป็นร้านแบบว่าขายเสื้อผ้าสำหรับคนที่แบบ
เหมือนเราเลย
มาในคอนเซปต์
จริง
น่ารักด้วยเห็นไหมนะไม่แน่ใจ
ดู
อุ้ยสวยจังตรงเนี้ย
ร้านแบบร้านสีขาวๆ
อุ้ยเกือบเดินมา
คุณภูมิพาไปด้วยนะ
ได้อุ้ยดี
ตรงนี้น่ารักจัง
เนาะ
ต้องแต่งตัวสีขาวอย่างเดียวอันเนี้ย
ใช่ใช่จริง อุ้ยของน้องไม้สวยแน่เลยอ่ะ
เดียวที่ไม้เลือกให้ตัวเองแบบเข้ากัน
ก็พี่ว่ามุมนี้ค่อนข้างเหมาะกับพี่ไมค์เลยนะเพราะว่ามันมีความแบบคือพี่ไมค์ใส่
เออ
fur แล้วมันมีความเหมาะกับ
เดี๋ยวดูน้องฝ้ายหน่อย
พาสเทลอะไรแบบ
ฮัลโหล
เฮ้ยน้อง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 ซ่อมไฟข้างบนด้วยนะขอบคุณ
ใช่ใช่ซ่อมไปด้วย
โอ้ถ้าคนซ่อมไฟขนาดนี้ก็คืออุบาท
สวยเนาะ
โอ้แพงมาก
แพงมาก
ไม้นั่งท่านี้นึกถึงอุลาล่าเลยอ่ะ
เออ
อันนี้เราเชื่อออม อันนี้เนาะ อันนี้แหละเนาะ
เขาไม่ค่อยแซวกันเลยอ่ะ
อันนี้ค่ะ
เขาไม่กล้าแน่เลยเนาะเดี๋ยวแรง
อุ้ย
เย้
สวยจัง
อ่ะไปต่อไหมคุณตาออมกับคุณกล้วย
หรือเขาเหนื่อยกันแล้วคุณภูมิเขาเพราะเขาเพิ่งเสร็จ
อาจจะเหนื่อยอาจจะเหนื่อย
และอยู่ไม่ครบทีมไง
น่าจะโจตอบเลย
อ๋อคือเอาตรงเมื่อกี้ให้ครบ
บิวบิว
อุ้ยเปิดเพลงเปิดเพลงมิลลีสวย
เออ
สวย
ได้เลย more more concentrate ค่ะ
อุ้ยอยากอยากให้ 4EVE กับมิลลีมาจอยกันอ่ะแล้วให้มิลลีมาแรปอ่ะ
เนาะ
no no no
เออฟ้าก็สวยนะ
โอเคทุกคนก็ตอนนี้กล้วยก็ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ พี่ไม้ก็ถ่ายไปคนแรกเลยนะ สิ่งที่ยากเป็นการเลือกที่ถ่ายรูปเนี่ยแหละ แต่ว่าเราอะเล็งตรงนั้นตรงสีม่วงๆไว้ เพราะว่าเราชอบสีม่วง
อืม
วิตรงนี้แสงลงต้องถ่าย ตรงนี้แสงลง ตรงนี้ ตรงนี้พี่พี่
น้องตาออมแบบรับบทเป็นผู้ดำเนินรายการใช่ปะ
อุ้ยแสงลงแล้วสวยมาก
เออ
เขามีการแบบบอก posture รูปนะแบบพี่หนูอยากได้แบบนี้ค่ะ
ก็แบบว่าคุณตาออมกำลัง
แต่น้องตาออมเขาเก่งเรื่องถ่ายรูปนะหมายถึงแบบใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเขาเลิศเหรอ
ใช่ใช่เลิศเลิศเป็นแบบแฟชั่นนิสต้า
สู้ ตวงได้เปล่าสู้คิรินได้เปล่าแต่ออมมา
เดี๋ยวทุกคนไปตามได้นะคะพี่คิริน
ไปดูซะก่อนโถ
พูดดีกว่า
อุ้ยอุ้ยสวยนะ
อุ้ยดีเลือกรูปดี
เลือกรูปดี
เวลาได้ยินเพลงนี้แล้วรู้สึกมีพลังเนาะ
เนอะเนอะ
มันเป็น candy pop ที่แบบ feel good อ่ะ
ตอนนี้เจ้าโปรดิวเซอร์เขาก็ cover แล้วนะคะทุกคนไปฟังได้
เออใช่ แล้วก็อย่าลืมไปฟังนิวนิวจิ๋ว
ตอนนี้ก็ถ่าย
จิ๋วใน
จิ๋วกับเต้ย
ลองข้ามกำแพง
ใช่ดีมาก
The best the best
มาก
Wanna be on top
อย่า
เฮ้ย
ก็ก็ไม่ต้อง wanna be
นี่รอฮันน่านะเนี่ย
อยู่ on top
เลิศ
ไปหาที่ถ่าย
หน้าติดถ่ายนี่ก่อนไงเดี๋ยวมา
มันจะเข้าไหมอะทุกคนคือแบบเราใส่เสื้อสี
ทุก คนน้องโจติเขามาทุกคน
มืดปะวะพี่
ได้ได้อยู่
อุ้ยสวย
ได้อยู่แปลว่า
ได้
แต่ก็บอกว่าได้อยู่
ไปต่ำขานะ
เออ จังหวะดนตรีดีมากอะ
ที่ใส่ไฟกันตอนนี้โจมันมั่นมากว่ารูปมันแบบ
มันมากขนาดนั้นเลย
เฮ้ย
โจจ๋าอุ้ยโจเหมือนแบบลูกนกที่เพิ่งคลอดออกมาจากไข่
ไม่อันเป็นไฟ
เห็นปะเห็นปะดูดิ
อ๋อ
เจ๊
ทำไมนึกถึงอะไร
ขนปีกลอมแรม
วันแม่อะพี่สุขสันต์วันแม่
เออ
สีฟ้า
ใช่
อุ้ยพี่ส่วนใหญ่
ตาออมเลิศอยู่นะ
บอกไม่ได้เลยอ่ะ
พี่หนูเลือกไม่ได้
อุ้ย
รูปนี้แหละพี่หนูเอารูปเนี้ย
อุ้ยดี
สุข
สุขสันต์วันแม่
ไม่ได้
ทำไมแกล้งน้องหนู
เมื่อกี้พี่ออมก็บอกมาว่าเขาได้จอง
อุ้ย
ที่ไว้ให้หนูแล้วนะคะทุกคนคือตาแดง
ของน้ำส้ม
ตอนนี้พี่ออมหายไป หรือว่าเราจะต้องเรียกพี่ออม ทุกคนน่าจะเคยดูคลิปนี้นะคะ สายป่านหายไป แต่หนูจะลองเรียกพี่ออมดูเผื่อพี่ออมจะออกมานะ
เดี๋ยวก่อน
น่ารักเนาะเขาใส่ใส่เนาะเขาแบบใส่ใส่น่ารัก
เอ้ยพี่โจแทนแล้วกัน
เธ อโตมาเขาเป็นนางเอกได้เลยเนี่ย
เขาเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว
พี่โจมาแล้วค่ะทุกคน
เขาสวยมาก
ทำไมเรียกมาทำไม
ใช่ใช่
ก็
สวยตลก
จะมาถ่ายรูป challenge ไงพี่ถ่ายไปยัง
บอกเลยนะว่าช่องไหนได้ตัวไปจาก Workpoint นะ
เนาะเนาะเนาะ
ก็จบแล้วปะ
แล้วความสามารถเพียบ
พี่ออมจองไว้ให้
แล้วสวยแต่เด็กอ่ะ
อ๋อมันคือเบส
ยะเบ
มาเฮ้ยมันแบบมีแบบโอ้ยเฮ้ยแกมันแบบกราบ
รับ
ลำไย
อยากให้มี
น้องโจ
อยากให้มีหนังของของเจ็ดคน
โฟอีเออจริงคุณภู
น่าจะสนุกเนาะ
เวิร์กพอยต์นะซะหน่อย
จะมาแนวแบบผีญี่ปุ่น
อย่าพูดเยอะเหรอ
พูดเยอะพูดเยอะไปหน่อย ลุงพูด
อุ้ยแพงมาก
ตาก็เหมือนพี่ตวงอ่ะ แล้วหนูเป็นน้องอาอ่ะ คือหนูโดนอย่างนั้นเลย
พัก
เรื่องยากมากพี่
อะอย่างกะน้องอะไรอะอย่าง
อะอย่าง
ปล่อยปาก
อะอย่าง
เอ้ย
อ๋อมันคือน้องพูดอยู่แล้วปากมันก็เลยเพเยอะ
ใช่ใช่มาแล้ว
อุ๊ย
แน่นอนเราเป็นคนสุดท้ายเราก็ต้องเล่นใหญ่หน่อยหนึ่งปะคือคนปกติเราถ่ายบนพื้นไม่ได้เราต้อง go up there
เอ้ย
Go up there
ด้วยความที่ว่าเราแบบอุ้ยเราเกิดวันพฤหัสเราต้องแบบสีส้มมันเสริมดวงเราหนูว่าหนูชนะแน่แต่ละคนพวกพี่ถ่ายไง
พฤหัส
ไม่บอก โอ้ยดูก็รู้ที่ไม่บอกเพราะกวนไม่ได้กลัวชนะมันแบบสวยมาก
เอ้ย
หนูไม่เน้นสวยหนูเน้น
เออ
ขึ้นนั่งร้านไปเลย
คุณภูมิ
แต่นะคือนางจริงนะ
นางจริง
ความ ซนความดื้ออะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรค่อยคุยกัน
ๆดอกไม้ไม่สนนะ เอานั่งร้าน
เออเขาคือ
นั่งร้านดีกว่า
character เขาจัดมากอ่ะ
ใช่ใช่
ทำเงียบก่อนจะทำเงียบก็ได้
ทุกคนแฮนนาว่าแฮนนาได้รูปนะคะ เพราะฉะนั้นไปลุยกัน
เออ
อู้
แล้วใคร
จริงๆ ถ้าเป็นหนู
นี่เขาให้ทีมงาน
เอาเอาแม่แม่ให้ใคร ถามถามถามพี่ๆดูมา เร็วก่อนที่เขาจะตัดสิน
ไม่รู้ว่า
เราเราชอบไมค์
เราชอบจริงๆเราชอบ
เออเราว่า
นะ
ไมค์ดูแพง
เอ็ด
แต่เราก็แต่เราก็ชอบไอ้นี่ เออมา เราชอบนี่คนนึงชื่ออะไรนะอาไอ
อ่าอ่าอ่า
อาไอเข้ากับ location
วันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ จบไปอีก
ดูฮันน่าแต่งตัวดิ
เหนื่อยมากว่าใช่ตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้าย
เสื้อยืด
น้องพันไปแล้วน้องไปถ่ายงาน
ชิว
เพราะว่าสุดแล้ว เพราะว่าเราจะมาประกาศผล
เราโจลินหลับตานะ
ที่เราทำ challenge ไปวันนี้นะคะ Wanna be on top นะคะ คิดว่าใครจะ on top
ผลสรุปแล้ว
อยากรู้แล้วค่ะ
ผลตัดสินเป็นยังไงครับ
น่าจะไมค์เนาะ
เจ็ดรูปของพวกเรา
น่าจะมา
อืม
พันด้วย
น่าจะใหม่
ทีมงานที่อยู่ในกองเนี้ยตัดสิน
อยาก
แต่นี่ให้ความแปลกกับแฮนนาเลยชอบ
และนั่นก็คือ
คือ
เออโอ้โห เออ
รูปนี้ค่ะ
อ่า
เลิศไม่ไม่ไม่แปลกใจเนาะเพราะว่าเห็นตั้งแต่ตอนถ่ายเลยเนาะ
วันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะในการถ่าย live session No One
สวยปัง
จบไวมาก
นะคะใน
เออจบไวมาก
ลาลากูนนะคะ สวยงามมาก
เดี๋ยวเจอกันนะ location เนี้ยเราจะไปตามรอย 4EVE
ชอบรูปที่เราไปถ่ายแล้วชอบสถานที่หรือว่าชอบเราสวยใดๆก็ตามก็อย่าลืมกด
อะไรก็ตาม
ไลค์
กดแชร์
กด
subscribe
แล้วก็กด
กระดิ่ง
ให้ชะนีหาทำด้วย
วันนี้ก็ลาไปก่อนกับ One Day with โฟร์อีฟ
เย้
น่ารักเนาะ
รีบออกมาอีกนะ เออน่ารัก
เอออยากดูอีกอยากดูอีกชอบอะไรแบบเนี้ย
คือ
สดใส
คือต้องบอกว่าเขาแบบเขาไม่ได้ประดิษฐ์ในตัวที่เขาเป็นเขา คือเขาเป็นเขา
อืม
Wanna Be On Top แต่ละรูปของแต่ละคนก็คืออ่ะถ้าเอารูปมา
ใช่ เป็นเขา
ก็คือเป็นเขา
จริง
เออสวยหวานสวยแพง
จริง
สวยเฉี่ยว สวยสนุกสวยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเขา
เอ อ
อันนั้นก็แบบตลกน่ารักเห็นไหมมันก็เป็นเขาแบบ
ใช่ เออ
ก็ครบรสเนาะ
แพนด้าแพนด้าจริงๆอืมครบรส
ครบรส
รสอืม
ต้องบอกว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูสองเพลงนี้
อืม
อย่าลืมไปดูนะครับผม No One กับวัด
วัดประหลาด
วัดประหลาด
ขึ้นที่หนึ่งขึ้นที่หนึ่งทุกชาร์ต
ขึ้น ขึ้นทุกแท่นขึ้นยืนหนึ่งยืนไม่เผื่อใครเลยยืนคนเดียว
จริง ดีใจด้วยเนาะ
ทั้งจุกทั้งอะไรเนาะถือว่าแบบปังมากจริงๆ
แล้วมีคน cover เยอะ เยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากเยอะมาก แล้วคือดีใจมากตอนนี้แบบไปถึงเกาหลีไปไปเต้นท่าวัดประหลาดแล้วนะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออ เป็นพวกแบบพวกวงดัง ๆ เลยพี่พี่ตวง
แล้วอย่างที่บอกล่าสุด The War Song อ่ะ จิ๋วเอามาร้องอ่ะ เมื่อวานเราเพิ่งส่งให้ชะนีหาทำกับคุณ poomalone ฟังอ่ะ
เพราะมาก
แบบ
คือคือเนื้อร้องอะเพราะอยู่แล้ว
ใช่เพอมากเพอมาก
เรายิ่งทำยิ่งดียิ่ง
แต่เพลง
เป็นพลังเสียงเขาเนาะพลังเสียงจิ๋ว
แพง แพงมากเพลงแพงมากจริงๆ แล้ว No One ก็เป็นอีกเพลงที่มีความหมายดีเพลงดี จะได้เห็นน้องๆทุกคนแบบ
<laughs>
ไม่ได้เป็นเชิงเต้นเบาๆ เต้นแบบ
อ่า
ใสใสๆแบบน่ารักน่ารัก แต่ว่าไม่ได้แบบ
อืม
ฉูดฉาด
ใช่ก็เผื่อเผื่อคนที่ตามช่องเราอ่ะอาจจะเห็นเราดูแค่เร็วๆเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบไลค์กับลิงอ่ะแล้วก็อู้หล่าล่าอะไรเงี้ยเออเพราะเรายังไม่เคยดู
อ่าอู้หล่ะล่า
No One ก็ใครที่รู้สึกว่าหุ้ยเพลงนั้นหนักไปก็ลองมาดูเพลงนี้เนาะเผื่อจะตกทุกคนได้เพิ่มขึ้น <laughs> เนาะก็ประมาณนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยวเอ็ม วีเดี๋ยวเราค่อยว่าอีกทีเนาะ
อ่าใช่
อ่า โอเค
ประมาณนั้นค่ะทุกคนก็คิดถึงน้อง โฟร์อีฟ ก็ไปตามดูที่ Channel โฟร์อีฟ ได้เลยมีอีกเยอะ
หรือว่า Instagram ของทุกคน
ใช่ Twitter อะไรเงี้ยน้องอัปเดตตลอดตลอดเว
อืม
จริงตลอดเวลจริงๆ
อืม
เนาะ
โบบะตลอดเวลาดีมาก
เนาะเนาะเนาะ
แล้วก็ดีใจด้วยที่น้องทุกคนปลอดภัยแล้วตอน
ใช่
อ่าน้
นี้
อ่าใช่แล้ว
องโจลินน้องไมค์หายจากโควิดแล
ใช้
ว
เย่้
ช่วงช่วงนี้เขาคงระวังตัวกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ค่อยมีอะไรออกมาให้เราดูเนาะเพราะว่า
จริงจริงจริง ใช่
เหมือนพอมีเคสเกิดขึ้นแล้วปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยมันส่งผลต่อชื่อเสียงวงต่อคนใช่เขาก็เลยต้องแบบพยายามเบรกทุกอย่างไว้ก่อน
ใช่มันยาวๆอ่ะอืม ใช่ ต่อสุขภาพอีกใช่
แต่เราเชื่อว่าพอทุกอย่างกลับมาปกติแล้วอะ โฟร์อีฟ จะกลับมาแบบตูม
จริง
อืม
หนูว่าตอนนี้เขา plan เยอะแหละ
อืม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 
plan เยอะ plan
อืม
เราคิดเหมือนกัน
เยอะแต่แต่ดูจากตั้งแต่แรกตั้งแต่อู้หล่าล่าจนถึงปัจจุบันเนี้ยเขา
เนาะ
plan แบบเป็น
อืม
year plan เลยนะอะไรจะออกก่อนหลังเดือนไหนยังไงใช่อืม
อ่า ว่าจะต้องเป็นอย่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันต้องเป็นวาง storyboard ดีๆอะ
อืม
อืมเนาะเนาะ
เนาะวาง story ดีๆอีกทีหนึ่ง
เนาะ
แล้วมันเข้ากับเทศกาลเข้ากับ
เออ
season อะไร
ก็พวกเราก็จะรอสนับสนุนเนาะทุกคนด้วยนะคะ
อืม อืม
รอน้องๆ 4EVE เสมอแกโอเค ก็สำหรับวันนี้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ชะนีหาทำแล้วก็poomalone ด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับผมสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ